ดวงดาวพยากรณ์ครับผมคนเกิดวันอาทิตย์นะครับอายุย่าง22 4 3 64 ปีนะครับ ปี 2569 วาสนาจะเป็นอย่างไร เดือนใช้เดือนทางจันทรคตินะคนเกิดเดือน 1 เดือน 8 ชนมาตนุตัวเราเองนะ เดือน 2 เดือน 9 ชนคู่ครองเดือน 3 เดือน 10 ชนอิริอุปสรรคปัญหา เดือน 4 เดือน 11 ชนปุตตะ เดือน 5 เดือน 2 ชนพันธะเดือน 6 สหัสสะเดือน 7 กระดุมพระ แล้วมาดูที่ปีเกิดปีชวดมาแม่ตกมรณะ ฉลูวอกทาสีขาลกาทาสาเถาะจอชนพยายะ มะลงกุลลาภะนะมะเสงกัมมะมะเมียสุภะขอให้โชคดีนะครับผม